เอาล่ะครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Crystal of Atlan นะ วันนี้เราก็คงอยู่ในดันหมากรุก แต่เป็นดันใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามา ซึ่งดันนั้นก็คือดันหมากรุกควีน คือ mechanic เนี่ยมันเข้าใจไม่ยากครับ แต่มันจะติดตรงที่ว่าถ้าพลาดหนึ่งคนเนี่ยตายยกตี้ แล้วก็ดันนี้ค่อนข้างจะมี ดี พี เอส เช็คเยอะ ก็คือ mechanic ส่วนใหญ่เนี่ยต้องตีให้ทัน ถ้าตีไม่ทันก็คือแตกยกตี้นั่นเอง เนี่ยอันนี้มันคือสิ่งที่ยากสำหรับดันนี้นะ mechanic เนี่ยไม่ซับซ้อน ตอนเริ่มมาเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะ เหมือนให้เราเรียนรู้ท่าบอส โดยท่าบอสในร่างไฟเนี่ยมันจะมีอยู่ สี่ ท่าก็คือ หนึ่ง ยิงเลเซอร์ติดตาม อันนี้จะยิงใส่ทุกคนนะ ก็ให้หลบวิ่งเอาไม่ยาก แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คืออย่าวิ่งลายเดียวกัน เพราะว่าพื้นเนี่ยมันติดไฟ สอง ปล่อยคลื่นดาบ อันนี้หลบง่ายมาก สาม เป็นท่าปล่อยคลื่นดาบ สาม อันกับพื้นไฟเป็นรูปสามเหลี่ยม อันนี้สำหรับคนที่โดนเล็งนะ ก็ให้กระโดดหลบเอา มันจะไม่โดนพื้นไฟ สี่ ตีหินไฟ โดยคนที่จะตีเนี่ยต้องมีสัญลักษณ์ที่ตรงกับหินอันนั้นๆ โดยสัญลักษณ์เนี่ยมันจะเป็นอันเดียวกันกับที่เรายืนอยู่ในตอนแรกนะ ตอนเริ่มดันน่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะ เพราะว่าอันนี้ถ้ามันมีแค่หินออกมาไม่กี่อัน แล้วไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นเพิ่มเข้ามาเนี่ย ก็ง่ายครับ ตีปกติไปเรื่อยเนี่ยหินมันก็แตกนะ แล้วก็อันนี้คือเราจะกด skill ไม่ได้นะ มันจะกดได้แค่ ulti อีกอย่างหนึ่งก็คือขอให้จำ mechanic อันนี้ไว้ให้ดี ไอตีหินเนี่ยมันสำคัญมาก เพราะว่ามันได้ใช้ใน mechanic ถัดไป ซึ่งก็คือ mechanic ที่เรากำลังพูดถึง โดย mechanic นี้บอสจะสร้างหินมาให้เราตี โดยรอบนี้มันจะสร้างมาหลายอัน แล้วก็มันจะมีกระแพงไฟแล้วก็พื้นไฟออกมา ซึ่งคนที่มีสัญลักษณ์เดียวกับหินต้องไปตีหินนั้นให้ทัน โดยหินอันนี้มี เอช พี ค่อนข้างจะเยอะ และบังคับให้เรากด ulti เท่านั้น ถ้าไม่กด ulti เนี่ยยังไงก็ตีไม่ทันครับ เราไม่สามารถตีปกติให้หินอันนี้แตกได้ เพราะฉะนั้น ulti เนี่ยไม่ควรใช้เลยนะสำหรับด่านนี้ คือควรเก็บไว้ตีหิน โดยเฉพาะว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยไม่แม่น mechanic และไม่รู้ว่าหินเนี่ยมันจะมาตอนไหนนะ หรืออีกวิธีง่ายๆเลยก็คือเอา ulti ขั้นแรกมาใช้ เพราะว่า ulti ขั้นแรกเนี่ยมัน cooldown ไว สำหรับ mechanic นี้ อันนี้คือเราจะมองเห็นหินของเราแค่แว็บเดียวนะ ต้องรีบหาให้เจอ ถ้าเกิดว่าเราตีช้าหรือแบบไปหาช้าเนี่ย เพื่อนคนที่ตีเสร็จแล้ว หรือว่าคนอื่นทุกคนเลยนะ จะโดนไฟเผา หรือถ้าเกิดว่ามันมีหินหนึ่งอันเนี่ยไม่แตก เราเนี่ยจะแตกยกตี้ครับ mechanic ต่อมา บอสจะทำการสุ่มหนึ่งคนเข้าไปในห้องกระดานหมากรุก แล้วก็ข้างนอกเนี่ยมันจะสุ่มบอสที่เราเจอในหมากรุกคิงออกมา คนที่อยู่ข้างในเนี่ยจะต้องตีหมากรุกตัวเดียวกับตัวที่อยู่ข้างนอก เพื่อให้โล่บอสเนี่ยแตก ไม่งั้นเราจะตีไม่เข้า ส่วนถามว่าจะรู้ได้ไงว่าต้องตีตัวไหน คือในเกมเนี่ยมันจะมีคำบอกใบ้อยู่ แต่ถ้าเกิดเอาง่ายๆนะ ให้คนข้างนอกเนี่ยบอกว่าต้องตีตัวไหน หลังจากเสร็จแล้วก็ช่วยกันตีบอสให้ตายก่อนเวลาหมด ถ้าเวลาหมดแล้วบอสยังไม่ตาย เราก็จะตายยกตี้ สำหรับอันนี้ถ้าเกิดว่าเราเจอบอสมาก็ทำใจไว้เลยนะ มีโอกาสแตกยกตี้สูงมาก เพราะว่ามันตีค่อนข้างจะยาก มันวิ่งไปมา หลังจากจบ mechanic นี้เราก็ตีไปสักพัก บอสเนี่ยจะทำการเปลี่ยนเป็นร่างน้ำแข็ง แล้วก็ท่วงท่าแรงต่างของบอสเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับร่างไฟเลย แต่จะมีท่าใหม่เพิ่มเข้ามาอีกสองท่าก็คือ หนึ่ง ถ้าปล่อยคลื่นน้ำแข็งทั่ว map อันนี้เนี่ยต้อง dash สวนนะถึงจะหลบได้ สอง ถ้าเรียกบอลหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันมายิงใส่เรา อันนี้ไม่ยากครับแค่วิ่งก็หลบได้แล้วนะอันนี้ แล้วก็ mechanic ที่เราเจอเหมือนร่างไฟอีกอย่างหนึ่งก็คือ mechanic ตีหิน ซึ่งอันนี้ก็ใช้ ulti เหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดตีปกติเนี่ยมันไม่ทันแน่นอน ถ้าตีไม่ครบก็ตายยกตี้เหมือนเดิม แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาใน mechanic นี้คือมันจะมีหินตกลงมา ซึ่งหินนี้มันสามารถใช้ปีนหรือว่าใช้เหยียบเพื่อหลบพื้นไฟได้นะสำหรับ mechanic ในตอนท้าย แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเหมือนร่างไฟเช่นเคย ก็คือสุ่มคนเข้าไปในห้องหมากรุก แล้วก็ตีบอสให้ทันตามเวลา ถ้าตีไม่ทันก็จะแตกยกตี้ หลังจากนั้นบอสจะเปลี่ยนกลับเป็นร่างไฟ แล้วก็มีหินเนี่ยตกลงมาให้เราเหยียบ ซึ่งเราทุกคนเนี่ยต้องไปเหยียบที่หินนะ เพราะว่าถ้าเกิดยืนอยู่บนพื้นเนี่ยจะโดนไฟเผาจนตาย หลังจากนั้นก็จะตีบอสไปเรื่อย บอสก็ใช้ท่าแบบพวกพื้นฐานปล่อยไฟ ปล่อยคลื่น หรือว่าแบบเปลี่ยนร่างมีหินตกลงมาให้เราเหยียบอะไรเงี้ย แล้วก็มาถึงที่ mechanic สุดท้ายนะ บอสเนี่ยจะทำการแยกร่างออกมา โดยร่างแยกเนี่ยมันคือร่างน้ำแข็งนะ ถ้า damage ปาร์ตี้เราแรงเราสามารถตีร่างไฟให้ตายได้เลย แต่ถ้าเกิดว่า damage เราไม่ถึงเนี่ยหรือว่า damage เราน้อย ก็ให้มาตีร่างน้ำแข็งก่อน ไม่งั้นถ้าเกิดว่าเวลามันหมดเนี่ยเราจะตายยกตี้นะ หลังจากนั้นเราก็ทำการตีบอสให้ตายเป็นอันจบดันนะ ก็สำหรับดันนี้ค่อนข้างจะใช้การสื่อสารแล้วก็การเข้าใจ mechanic พอสมควรเลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมี gameplay ให้ดูในช่วงท้ายคลิปนะ โดย gameplay เนี่ยจะเป็น gameplay ตาแรกที่ผมผ่าน ส่วนโหมด Elite เนี่ยผมแนะนำที่เกียร์ประมาณ ห้าหมื่น ถึง ห้าหมื่นห้าพัน นะ เพราะว่าดันนี้มันเป็น ดี พี เอส check ค่อนข้างเยอะ ก็ตายกันรัวๆแล้วก็รีกันรัวๆเลยนะ ถ้าเกิดว่า damage ไม่ถึง ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ หากชื่นชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ที่ปกติมันมีแค่ไม่กี่ตัวที่ใช้อะ
เดี๋ยวตัวรองผมเอาไปเล่นดูลุยเดี่ยวดีกว่า <laughs> ไม่ไม่ไหวว่ะ แค่เรื่องไม่ยังลำบากแล้วว่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราไปลอง test ก่อน คือมันต้องมีใครสักคนเนี่ยที่เข้าไปอ่ะ แต่รอบนี้อาจจะไม่ใช่เราสองคนก็ได้ ผ่าไฟแม่งยังเจ็บเลย โอ้โห วิ่งผ่าไฟจะตาย หายไปยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยแต่เราสุ่มเจอแต่ม้าเลยนะคนเมื่อกี้ขนาดคนในทีมเรายังบอกเลย
เอ่อ Elite มันรู้สึกว่า Elite มันจะมีสองตัวนะ แต่ผมพูดจริงด้วย Elite มีสองตัว
<laughs> แม่งเอ้ย
ผมยังไม่เข้าใจ mechanic ไอ้ตรงนั้นว่ะ สรุปคือห้ามห้ามตีใช่ไหมต้องรอ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ่าผมเป็นอะไรสักอย่าง
ผมไม่ได้เป็นอะไรเลย
อติเลยเอาชัวร์ <laughs> ที่จริงมันตีได้แหละแต่ผมเอาอติเลยผมเอาชัวร์นี่ไงมันจะขึ้นมันขึ้นบอกแค่แป๊บเดียวอ่ะอ่ามันขึ้นบอกแล้วมันขึ้นบอกแล้วผมเจอแล้วปะวะ
อ๋อผม โอ้โหผมยังไม่เจอว่ะอ๋อนี่ไงเจอละ
เจอแล้วอยู่ตรงกลางครับอันติครับ
โอเคตีแตกละ
โอเคมันจะมีมันจะมีช่องที่แบบไม่มีไฟอ่ะมาเฮ้ยอีกสองอันน่ะโอ้โอ้แตกปะเนี่ยไม่ผมเนี่ยแตกหรือเปล่า
คุณแตกไหมผมฮิวไปเมื่อกี้
เกือบฮิวเด้งเมื่อกี้เพื่อนตีกันช้าคือแบบมันต้องแบบตีไวๆเลยอ่ะเฮ้ยใครวะตีไปก่อน
โอเคแตกละ
คือถ้าเกิดไม่ชัวร์ว่าใครลองตีไปก่อนถ้าตีติดก็โอเค
<laughs>
ถ้าชัวร์ตีไปก่อนอันนี้ควีนเพิ่งมาเหรอใช่ปะควีนเพิ่งมาวันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่งมาวันนี้เลยตอนเก้าโมง
แต่ไม่ยากครับ จริงควีนควีนแม่งไม่ยากแม่งแค่ ดี พี เอส เช็คแล้วก็เน้นความไวครับ
<laughs> โอ้ย
อ่ะผมอ่ะผมอยู่
ไอตัวหน้าเนี้ยเป็นหมาก
ส่วนต้อยเป็นตัวอะไร
มันมีโล่อยู่อ่ะเราเราตีไม่เข้าเลยเป็นหมากครับ
เป็นตัวอะไรนะ
ตัวหมากตัวหมากเลย
ตัวหมาก
ตัวแรกอ่ะตัวที่เราโซโล่อ่ะ
อ่ะโลแตกยังโลแตกยัง
ไม่แตกเลยนะคุณมันยังมีโล่อยู่เลยอ่ะ
ตัวหนึ่งโลแตกยัง
ยังยังไม่แตก
นี่ทำอะไรหมากสำเร็จ
อ่ะเออมันตีไม่เข้าเลยอ่ะมารอบนี้คือมันตีไม่เข้าเลย
ทำไมอ่ะห้ามตีเหรอ
ห้ามตีหมากใช่ไหมสรุปว่าห้ามตีหมาก
ไม่ไม่ต้องตีครับถ้าไม่ตีโล่ไม่หาย
เอานี่ไงตายแล้ว
อ๋อ ต้องตีต้องตีหมากที่ตรงครับผมตีหมากที่ตรงกับไอ้นั่นอ่ะห้ามตีหมด
แล้วมันคืออะไรอ่ะ แต่เมื่อกี้ผมผมตีม้าแล้วมันมันไม่เห็นเป็นไรเลยนะ
ไม่รู้ไม่แต่เจอมาแล้วมันยากไงเออ
ผมผมไม่มีในในคนนี้ตีเหมือนกัน
ผมมีครับ โอ้โหแล้วอติอะไรวะน่ะโอ้ยโอ้โหเกมแม่งล็อกควีนให้
<laughs>
ทางทันไหมอ่ะทันไหมอ่ะเมื่อกี้ทันนี่
ทัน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 
ดีนะผมมีอติขั้นหนึ่งแม่งอติขั้นแรกแม่งไปไหนก็ไม่รู้ล็อกควีนไว้เมื่อกี้อย่างแซดเลยตัวจะโผล่แป๊บเดียวจริงอ่ะต้องดูให้ทันอ่ะเออเรทนี้อันติห้ามกด <laughs> เก็บไว้ถอดทิ้งไปเลย ผมว่าอาจจะต้องแล้วก็คนที่เล่นเป็นเกียวอ่ะต้องรอจังหวะกดอัน skill heal เก็บไว้ตอนช่วง phase แรกอ่ะไฟแม่งแรง เอ้ยอย่าวิ่งตามกัน
ใช่ต้องเก็บไว้
เฮ้ยเป็นตัวอะไรวะ ทันปะเนี่ยไม่ทันนะเนี่ย
เอาไม่ทันเหรอไม่มีใครตีม้า
ไม่มี ulti ครับผมไม่มี ulti เฮ้ยผมทันผมทันผมทัน เอ้า ใครไม่ตีอ่ะ
ไม่ไม่มีคนตีม้า
ใครไม่ตีหมา มันจะมีแบบแบบนี้อีกนะ ลองตีไปก่อน
โอเคผมตีเรียบร้อยแล้ว
เมื่อกี้ ulti ผมมันเหลือห้าวิเว้ยแล้วมาจังหวะสุดท้าย คือยังไงก็ต้องครบเซตครับ
ใช่คุณคุณตีแตกไปแล้วเมื่อกี้แต่มันมีคนไม่ตี
ใช่ใช่หมายถึงว่ายังไงมันก็ต้องครบเซตครับ จริง ulti สองอันมันมันใช้ทันนะ มันใช้ทันคือเก็บไว้เก็บไว้เลยอ่ะมันใช้ทันครับ แต่เมื่อกี้
หรือว่าเราต้องใช้ ulti แรกกันแน่มันเพราะ ulti แรกมันมาไวมากเลยมัน
เออว่ะ
กูดาวโคตรไวอ่ะ
เออว่ะ เอาเอา ulti แรกอ่ะยืนยืนยืนบนแท่นครับ ชิบหายแล้ว อยู่บนแท่นปะ มันจะมี mechanic อยู่บนแท่นนี่ ใช่ไหม
ยังไม่ต้องมั้งตอนเนี้ยมันเดี๋ยวมันมันจะต้องเปลี่ยนเป็นไฟอ่ะ
ไม่ไม่รู้ว่ายืน ไม่รู้ยืนไว้ก่อน
ฮิวก่อน
อะไรอะไรไม่ชัวร์ยืนไว้ก่อน
มันต้องมีฮิวจริงไหมคุณแม่งเอ้ย เฮ้ย ตีอะไรอ๋อ
ใครอ่ะไม่ใช่ผมผมตีไม่เข้า แล้วประเด็นคือ ต้องจำอ่ะต้องจำว่าเราเป็นสารักอะไรอ่ะ จำจำไอ้ที่ที่มันขึ้นแว็บหนึ่งอ่ะ หรือถ้าไม่ชัวร์ก็ตีไปก่อนครับ <laughs> ตีตีไปก่อนถ้าถ้ามันเข้าก็โอเคถ้าไม่เข้าไม่เป็นไร ตีผมแบบดองเลยตอนเนี้ยกดไม่ได้ เราตายกันได้แค่อีก
ใช้มั่วได้อยู่เพราะว่ามันคูลดาวไวอะ
ผมว่าต้องใช้อันติแรก
ใช่
อันติแรกกับอันติขั้นสองอ่ะ อะไรอ่ะ
ไม่ไม่เล่น mechanic อะไรหรือเปล่า โอโอฟิเลีย
ใครโอเปเรีย
บีชอปอ่ะ
บิชอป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  ตีแค่บิชอปครับ ถ้าอยู่ข้างในอ่ะ
เออปืนปืนปืนคู่ เมื่อกี้มันพูดอะไรอ่ะผมไม่ทัน
หายละ ฟังไม่ทันอ่ะ พิมพ์บอกได้ไหมบิชอป ไม่น่าทันนะน่าตาย ต้องตีลูกไฟเหรอเราไม่ต้องตีลูกไฟเราต้องตีบิชอป แล้วปืนยังตีไม่เสร็จอีกเหรอ เนี่ยเสร็จแล้วนี่เนี่ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วตีเข้าแล้ว
นี่ไงเราตีเข้าแล้วตีเข้าแล้ว
ปืนต้องตีไวๆอ่ะตีบิชอปไวๆแต่มันจริงมันมีใบบอกนะคนที่อยู่ข้างในอ่ะไม่จำเป็นต้องเข้าดิสก็รู้ครับมันจะขึ้นบอกข้างบนเลยอ่ะเป็นเป็นเหมือนคำใบ้ต้องอ่านอ่ะ <laughs> ต้องอ่าน
เดี๋ยวต้องไปเล่นเดี่ยวดูอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอันนี้ขึ้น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  ฮิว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 ไม่ทันใช่ไหมคนหนึ่ง
ผมมีโล่ครับ <laughs> รอดได้เพราะโล่ สัตว์เลี้ยง
<laughs>
สัตว์เลี้ยงสามดาวของผม
คนเลี้ยงสามดาว
คนเดียวมันก็น่าจะง่ายอยู่แหละ ตายไปหนึ่งใครตายไปอ่ะ
ปืนปืนคู่ครับ เออ damage เบามากเลยตัวผม หรือว่าผมเล่นอะไรผิดวะมันเลยเบาขนาดนี้
ไม่รู้ครับ ไอ้คุณต้องเก็บ skill heal ไว้ จริงๆ skill ลด damage คุณแม่งก็โกง แต่คุณใช้ได้แค่คนเดียวเพราะมันอยู่ติดกันไม่ได้นะ
ใช่อยู่ติดกันไม่ได้
อันนี้มันจะต้องยืนขึ้นอยู่ข้างบนอยู่อีกปะเนี่ย ใช่ไหม
ไม่รู้เออนี่ไงต้องต้องอยู่บนอยู่บนอยู่บนมันเปลี่ยนไฟ
skill ไม่ได้นะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมันวิ่ง โอเคหมดละไป ไม่กล้ากด ulti ว่ะแม่ง เขาเปรียบใช้ดีเอ่ออันที่สอง โอเคแยกล่างปะ แยกล่างแยกล่างแยกล่าง ตีร่างปลอมก่อนตีน้ำแข็งตีน้ำแข็งตีน้ำแข็ง
เออเราต้องไปติด
แข็งก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเรื่องมันแชร์กันหรือเปล่า
ไม่รู้ครับผมว่าตีน้ำแข็ง
เฮ้ยชิบหายละเรื่องมันแชร์กันหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแฮะเอ้ย
เราก็คือเราต้องจบบอสภายในเวลาเท่านี้
อันนี้กดอันตีได้เลย กดอันตีได้เลยผมว่า ผมตีน้ำแข็งอยู่น้ำแข็งจะตายแล้วครับสิบหลอด โอเคถูกถูกถูกเราต้องตีน้ำแข็ง
นี่ไงตายแล้วตายแล้ว
ตีน้ำแข็งถูกแล้ว ผ่านปะ
เออเราตีน้ำแข็งไปเมื่อกี้ละ สบายฮิว เออตรงฮิวแม่งสำคัญมากเลยนะ
แปดหลอดแปดหลอด ไม่มีอะไรแล้วครับหลังๆ คือถ้าเกิด เลยเฟสไอ้น้ำแข็งที่มันต้องตีอ่ะมันก็หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว
แม่งได้วงจร
อืม